เอาละฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะกับวันนี้ที่คอรอยนะฮะเฮ้รอคอยงานเล่นคนเดียวได้ด้วยนะมาแล้วฮะกับ mod ตัวนี้ที่มีชื่อว่า Deadpool นะที่เป็น หนังที่ผมรอคอยมาโคตรเนิ่นนานนะฮะในที่สุดวันนี้ผมเอามาเล่นเป็นในเกม GTA V กันเลยนะฮะมีรถมาพร้อมด้วยเป็นรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจนั่นคือ Deadpool นะฮะ แล้วมาดูกันนะว่าตัวละครนี้มาทำอะไรได้บ้างในโหมดนี้นะฮะซึ่งหุ่นบึกบึนอย่างนี้ ไหนลองดูก่อนนะถือปืน เอาเรายังไม่มีปืนเลยเดี๋ยวเสกปืนให้ก่อน นี่ฮะ ปืนครบครับผมยิงได้ โอ้ปืนมีไม่ยิงไอสัตว์ ยิงมือง่ายกว่า คือ mod ตัวนี้มันพัฒนามาจากไอรอนแมนดีๆนี่เองแหละฮะ ครับผม อ๋อ เรื่องง่ายครับกูยิงปืนไม่ได้เลย <laughs> อ๋อนี่ยิงปืนจากมือได้ฮะ <laughs> แต่มันคงไม่จำเป็นต้องใช้นะ เดินยิงได้อย่างสบายใจเลยนะฮะซึ่ง mod ตัวนี้มันเป็น mod ตัวเดียวกับไอรอนแมนเลยฮะมันสามารถบินได้ด้วยนะฮะและแน่นอนฮะไฮไลท์เด็ดของมันใน mod นี้ก็คือ รถสวยๆของเจ้า Deadpool นั่นเองนะ เอียด mod ตัวนี้ต้องถูกพัฒนามาจากไอรอนแมนมินิฮักบัสเตอร์ที่ใครๆหลายคนก็เคยเจอนะแต่นี้มาเป็น Deadpool นะฮะ เฮ้ยชุบ ขับเท่าไหร่ก็ไม่มีวันล้มมารถคันนี้ มาเลยฮะ ดูฮะ ขับเท่าไหร่ก็ไม่มีวันล้มฮะเป็นไง แถมอึดได้ด้วย โอ้โหชน โดน <laughs> โอ้ยเดี๋ยวทำไมนั่งท่าอย่างเงี้ยคือเห็นที่ดาบบนหลังอาจจะชักได้ฮะแต่จริงๆแล้วชักไม่ได้นะฮะ ชักไม่ได้นะครับผมดาบ อะไรพี่เอาเปล่าเอาเปล่าเฮ้ยไปไหนล่ะ มันต้องต่อยทำไมต่อยไม่โดนนะเฮ้ย Deadpool แม่งต่อยว่าวว่ะตัวนี้ เดี๋ยว เฮ้ยอะไรล่ะเฮ้ย ต่อยว่าวมากฮะ ต่อยโดนแล้ว <laughs> กว่าจะต่อยโดนนะต้องยืนนิ่งๆให้กูต่อยเนี่ย อะไรเล่าเฮ้ย Deadpool มันต้องเถื่อนๆแมวก็ไม่เว้น ไอแมวเวนมึงคิดจะหนีกูได้เหรอ นี่ยิงแม่งไอสัตว์แมวเมลยิงพูนหมด นี่ Deadpool ใช้มีดแค่นี้ก็พอฮะ เดี๋ยวดูก่อนเอามีดอะไรที่เหมาะกับ Deadpool ดีฮะ นี่ machete เลยแล้วกัน เอ้ย นั่งกินบนร้านหาคนเดียวเนี่ยเขาหนีกันหมดแล้ว นั่งทำอะไรเฮ้ยนั่งทำอะไรลุกขึ้น ฮะดาบข้างหลังกูใช้ไม่ได้มันเป็นแค่ฉากประกอบเฉยๆ <laughs> เฉาะหัวแม่งเลย นี่ฮะ รถคู่ใจของ Deadpool เอาวะ นี่ไล่ยิงไปทั่วเลยฮะ ฮ่าฮ่า โอ้ my god มาเว้ย ตุ้ม <laughs> ไม่ยอมลงจริงๆฮะ ยิงแม่งสาดโคนเมืองฮะวันนี้เป็นวัน Deadpool ป่วนเมืองตายหมดตาย เอาระเบิดไปแดกด้วย ลูกซองลูกซองก็มาลูกซองก็มาไปไหนล่ะไปไหนทำไมมือซ้ายอย่างนั้นวะเฮ้ยเดี๋ยวนี้รถประเทศมึงบิดข้างซ้ายเนี่ย ยิงแม่งยิงแม่งเลยหนีไปไหนล่ะ เอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตาย หนีเหรอหนีเหรอโอ๊ยโอ๊ย ยิงอัดไม่ตายอึดเหรอ อึดเหรอมึงตาย ระเบิดไปแดกนี่ หยอดน้อยหนาไปกินไปละ บึ้ม <laughs> ไม่ได้แดกครับ งานนี้ตำรวจเอาไม่อยู่ เอาตอนนี้ตำรวจไล่ล่าเราทั้งเมืองแล้วนะฮะ เอาละ มาเลยคึมโดนเข้าไปสิ <laughs> กระเด็นกระดอนกระเด็นกระดอนใครตามมาอีกมา เฮ้ยคึมโดนเข้าไปสิฮ่าฮ่า motherfucker surprise motherfucker โอ้โหพลาด surprise motherfucker <laughs> เรียบร้อยฮะแค่นี้มันยังไม่พอครับมันยังไม่สะใจ มึงมาเลยตอนนี้ฮะ แค่นี้มันยังไม่ปวดไม่พอฮะ Deadpool ต้องปวดให้หนักกว่านี้ฮะ โอ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงล่ะยังไงล่ะมีเครื่องบินมาแล้วฮะ อุ้ยอุ้ยมา อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเครื่องบินยิงเราด้วย แองกี้เพนก็มาทำเป็นเล่นไปอ่ะ โอ้โห อะไรยิงเราเต็มเลย ไม่มีใครยิงเราโดนนะโอ้โหเครื่องบินถล่มทลายประเทศบ้านเมืองนี้ มันเมืองโอ้โหบ้านเมืองวินาศสันตโลฮะ <laughs> โอ้เดี๋ยวเครื่องบินข้างหน้า มาเลยเฮ้ย ชนแม่งเลยนี่ไม่กลัวด้วยเอาระเบิดไปแดกกูให้โอ้โห อุ้ยระเบิดลงเราเต็มฮะ แต่ด้วยความเป็นอมตะของ Deadpool ไม่มีวันตายครับผม โอ้โห เครื่องบินเยอะมาก รู้สึกสะใจนะฮะเดี๋ยวผม เห็นข่าวบอกว่าเล่นเกมแล้วชอบไปเลียนแบบนะฮะเดี๋ยวผมจะแต่งชุดสีแดงแล้วออกไปไล่ฆ่าชาวบ้านชาวช่องเขามากนะฮะจะได้เป็นตามที่ข่าวเขาสนับสนุนมา <laughs> โอเคไปกันต่อนะฮะอย่าปัญญาอ่อนให้มากนะครับผมฝากถึงนิดนึงนะครับมันไม่เกี่ยวกันเลยโอ้ยภาพสั่นชิบหายเลยว้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงน้ำแล้ว Deadpool เอา ขับรถในน้ำได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เว้ย แผ่นดินมันไหวหมดเลย โอเคฮะในเมื่องี้ฮีโร่ต้องออกโรงครับผม โอ้ย ในเมื่องี้ ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้ว มา เอาละฮะได้เวลาฮีโร่ Deadpool อย่างเราต้องออกโรงไปช่วยโลกแล้วไอ้กูลื่นก่อนไอ้สัตว์ ยื้อตอนนี้ <laughs> มีคนมาบุกโลกเราฮะเราต้องออกไปช่วยโลกครับผม มา ใครมันทำร้ายโลกเรา ไหนเครื่องบินลำไหนเอาละฮะตอนนี้ Deadpool บินได้แล้วฮะไปกันใหญ่แล้ว <laughs> ไปกันใหญ่แล้ว Deadpool บินได้ มาเว้ยมาเว้ย มาวิ่งมาแวะ ชน <laughs> เฮ้ยหมุนเลย Deadpool กูเดียว มันต้องมีพลังกว่านี้เอ้ยกลับขึ้นมาเอา เดี๋ยวก่อนนะ Deadpool ขอตั้งสติแป๊บฮะ อุ้ยอุ้ยหูเป๋เลยยี่เท่อุ้ยเป๋เป๋อุ้ยอุ้ยกอด Deadpool แตกได้เหมือนกันนะเว้ยเฮ้ย อุ้ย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  บินเว้ยบิน บินก่อนเอ้ย อุ้ยนี่ไงตีแม่งเลยใครบอก Deadpool สู้ไม่ได้นะฮะ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย ไหนวะเราต้องหาเป้าหมายครับ หาเป้าหมายใกล้ๆใครจะสู้กับเรานั่นไง นั่นไง เฮ้ยเอ้ยไม่ตีมันล่ะ เหมือนที่เองตีเมื่อกี้ ยิงแม่งเลยยิงดิยิงยิงยิงนี่ Deadpool ขึ้นไปยิงบนอากาศอะ <laughs> Deadpool โดนสอยหลังไง เฮ้ย ไปเว้ยเราไม่ยอมแพ้ฮีโร่ต้องก้าว เราเป็นฮีโร่ที่เกรียนที่สุดในบรรดานี้ฮะ บรรดาโลกมาเวลเรากินที่สุดแล้ว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวทำไมตัวอ่อนแอจังวะ Deadpool กูเอ้ยกลับมาก่อนลูกเฮ้ยกลับมาบินก่อน เอ้ยเฉียดไป เฉียดไปฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาว่ะเอาว่ะ เฮ้ย ยิงแม่งยิงดิ ยิงยิงยิงมันยิงมันโอ้โหยิงไม่ทันแม่งเครื่องบินอุ้ยเครื่องช็อตแล้วเครื่องช็อตเครื่องช็อตเครื่องช็อต ไม่ยอมแพ้ครับบินต่อ แม่กลัวอะไรฮะขอแค่นี้ มา ชนแม่ง <laughs> กลับมาบินก่อนลูกกลับมากลับมา Deadpool กลับมากลับมา โอ้โหเครื่องช็อตหมดแล้ว <laughs> เอาว่ะ โอ้ยเครื่องรวนนะเครื่องรวน เฮ้ยกลับมาก่อน Deadpool กลับมาโอ้นี่เจ้าชนหลายรอบเหลือเกิน <laughs> โอ้ตอนนี้บ้านเมืองมันวุ่นวายหมดแล้วฮะ เฮ้ยบินก่อน ปล่อยแสงนี่ ปล่อยแสงนี่ ปล่อยแสง นี่ปล่อยแสงตรงหน้าอกได้ด้วยยี่เค Deadpool อะไรวะ นี่มาดิ มาดิตบแม่ง ตบ ตบแม่งนี่เครื่องบินใหญ่ไอ้สัตว์เฮ้ย ตบดิตบตบต่อตบต่อ Deadpool อย่าไปยอมเฮ้ยพลังหมดเหรอ Deadpool เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เหมือน Deadpool กูพลังหมด เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว Deadpool ตามไปตามมันไปเฮ้ยเราตามไปตบมัน เครื่องมันดูช็อตๆนะฮะ เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเอาดิตบแม่งตบแม่ง ตบมันตบมัน <laughs> โอ้ Deadpool power กูหมดละ เฮ้ยมันจะลวกแล้วมันจะลวกแล้วเมื่อกี้ตบตอนนี้เราตบมันมีผลนะมันมีผลนะ นี่ บึ้มเรียบร้อยฮะนี่ทำลายไปได้หนึ่งลำแต่ว่าแจ่ม เฮ้ย เฮ้ยนี่เฉียวแม่งอุ้ย <laughs> เอาแล้วฮะตอนนี้เราได้เข้ามาในสนาม สนามเขาเรียกค่ายทหารนะครับผมเรียบร้อยแล้วฮะเป็นค่ายทหารที่มันเป็นเขตห่วงห้ามห้ามเข้าฮะแต่กูก็จะเข้านะครับผม เฮียไหนขอลองรถก่อน ขอลองปืนหน่อยดิ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> กูจะหยิบปืน ฉายแสงเอาก็ได้วะ นี่ฉายแสงโหดกว่าเว้ย ฉายแสงฉายแสงโอ้โหแสงสีฟ้าไม่ค่อยเท่าไหร่ฮะ นี่ดีกว่าฮะปืน โอ้โห บังอาจมากไปทำร้ายรถพี่อุ้ยรถเราฮะ ไปก่อนเดี๋ยวรถระเบิด รถแรงฮะเฮ้ยอะไรอ่ะโอ้ยอ๋อเกาะอันนี้เกาะเราจะแตกอะเมื่อกี้ ไปแล้วเว้ยเฮ้ย วัดแรงรถครับผม เจอรถคันนี้แล้วแบบ ไหนว่าไปไหนไปไหนออกไม่สู้ด้วยหนี <laughs> หนีชนแม่งเลย นะ ไหนลองขับจรวดเจ็ตสิ เป็นยังไง นี่ฮะเอา Deadpool จบเลยจะขับเจ็ต ล้มเลิกภารกิจฮะ ยิงโคนใส่แม่ง ปล่อยไปปล่อยระเบิดปล่อยระเบิดใส่ปล่อยระเบิดใส่รถถัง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 ปาพลังเข้าไปปาพลังปาพลังนี่เรามีเวทมนต์นะเฮ้ยเอาดิมาดิมาดิ อึดนักเหรอ มึงอึดเหรอมึงอึดเหรอมึงอึดเหรอเจอ Deadpool ของจริงเป็นยังไงอึดมากใช่ไหมนี่ฮะเราปาไปเลยเรามีเวทมนต์อะ เราจะปาทุกอย่างนี่กระเด็นไปสิมึง <laughs> มาดิเวนมาดิมาเข้ามาเข้ามาปล่อยพลัง ปล่อยพลัง ปล่อยพลังมี Deadpool ปล่อยพลังได้นะหลายคนยังไม่รู้ ไหนวะเฮ้ยไอ้ข้างบนนี่คอปเตอร์ตัวดีเลยสัตว์ยิงกูจัง ไหนให้ปล่อยพลังไปปล่อยพลังไปปล่อยพลังเลย Deadpool ไม่ต้องใช้ดาบนะฮะเกมนี้นี่ปล่อยพลังอย่างเดียว ปล่อยพลังปล่อยพลังปล่อยพลังนี่กูยิ่งกว่าดราก้อนบอลอีกชิบหาย ไปไงไปไง เฮ้ยรถกูไปไหนวะเดี๋ยวรถประจำตั้งไหนมาก่อนนะนี่ตายไปซะมึงรถถังเหรอเย้เคไปไหนมึงไม่รอดหรอกกูปล่อยพลังบนกินกี่อ่ะไม่ใช่นะ <laughs> ปล่อยพลังปล่อยพลังปล่อยพลังเฮ้ยปล่อยพลังแล้วเหมือนเรามีพลังเวทบางอย่างนะฮะเราก็ปาได้ด้วย ไปฮะขึ้นรถก่อนนี่รถไม่พังด้วยนะ เกมนี้มันสุดยอด mod ตัวนี้มันสุดยอดจริง อ๋อ มอเตอร์ไซค์ เอาละเว้ยตีลังกาโชว์หนึ่งรอบนี่ เป็นไงว้า มากันเลยพวกเวน เอาละฮะ จะขับปวดที่นี่ทั้งวันเลยกู เอาเลยเว้ยเฮ้ยตีลังกาช่วยอีกหนึ่งรอบนี่เป็นไง ไหนรถดับเพลิง รถดับเพลิงของมึง <laughs> ไม่หล่อเลยกูจะเอาหล่อสักหน่อย มาขาลุกขึ้นมาแล้วปึ้มโอ้พลังโดนตัวเองอะ อาจจะปล่อยพลังไป ปล่อยพลัง ปาพลังเข้าไปปาเข้าไป ปาเข้าไป เดี๋ยวขอรถมาก่อนนะ ทำเป็นเล่นนะ ไปเอ้ยรถติดซอก มา ไอ้พวกเวน พวกเองเข้ามากันได้เลย ปาพลัง เฮ้ยอะไรยิงกูวะอะไรยิงกูวะข้างบนเหรอไอ้สัตว์เดี๋ยวแป๊บนึงมองไม่เห็นมองไม่เห็น มาเลยพวกเวนปาพลังปา พลังเฮ้ยพลังหาย อ๋อมาละ เปลี่ยนฮะ มาเลย ขอพลังหน่อยนี่คูณสองคูณสอง เฮ้ยขอพลังระเบิด เฮ้ยมาแล้วพลังกลับมาแล้ว พลังกลับมาแล้วพลังกลับมาแล้วเว้ย ปาพลัง ปาพลัง ปาพลังโอ้ยเหี้ยมองไม่เห็นตัว Deadpool เลยชิบหาย อะไรมายิงจากข้างบนวะเนี่ย เฮ้ยเหี้ยรถกูเองเฮ้ยไอเวนใครยิงกูจากข้างบนไหนไหน ไหน ข้างบนไหนยิงไหนสูงมากไหม เอาไปแดกเอาไปแดกเอาไปแดกเป็นไงยิงกูจังเลยสัตว์รำคาญ วู้ฮู้ลงด้วยความเร็วสูงอะ อุ้ย <laughs> เดี๋ยวลงผิดทางก็โทษที แล้วฮะเราก็มาถึงบ้านชีเปลือยนะฮะแหมหลังจากขับรถมาเนิ่นนาน เราจะมาเยี่ยมหมู่บ้านนี้กันครับผมใครเปิดประตูไหมเปิดประตูหน่อยพี่ เฮ้ยเขาเปิดประตูกันยังไงวะบ้านหลังนี้เปิดอย่างนี้เปล่า เดี๋ยวเฮ้ย บีบแต่ บีบแต่ก็ไม่มีคนออกมาเว้ย แม่ นี่ต้องบีบแบบเซอร์ไพรส์หน่อยนี่ไง นี่ไงบีบแบบเสียงเรียกเสียงกรี๊ด นี่ไงบีบแบบนี้ไง <laughs> มันต้องบีบแบบนี้ใช่ไหมอุ้ย <laughs> เราลดเข้าไปด้วยฮะ อะไรโวยวายอะไรกันโหข้างในเป็นสีแดงแล้วพร้อมที่ต่อสู้กับเราแล้ว มาวันนี้ Deadpool บุกบ้านชีเปลือยฮะ เอ้ยเฉียวดากไปสิมึงอะไรมึงเอ้ยมาแล้ว <laughs> ปืนเปล่าๆยิงพวกเองก็ตาย <laughs> ฮ่า เรียบร้อย บ้านจะตายหมด มา ไม่เรียบร้อย ไหนวะ อย่านั่งเฉยๆอย่านั่งเฉยๆตายห่าหมดนะ หมดยังหมดยัง วันนี้เรามาล้างผลาญบ้านชีเปลือยให้หมดนะฮะ ไปไหนวะเฮ้ยมันอยู่ไหนบ้างวะ มาไอ้แวน เดี๋ยวแค่นี้มันน้อยไป ไหนใครซักไม้ดิก ไหนไหน ซักไม้ดิกเหรอซักไม้ดิกเหรอมึงกระเด็นไปสิ ฮะอยู่ไหนอีก ใครซักไม้ดิก เมื่อกี้พวกมึงซักไม้ดิกใช่ไหมเฮ้ยนี่อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านเอาพลังไปกินปาไปเลยพลังขึ้นเตาพลังขึ้นเตาเอาไม่ใช่ ไหนตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งอยู่ไหนแต่อยู่หลังบ้านไหนเมื่อกี้อ้าวโผล่มาเลยดิ เอาระเบิดไปกินอุ้ย <laughs> เรียบร้อยฮะตายห่ายกหมู่บ้านนะฮะ Deadpool มาบ้านที่ไหนที่นั่นตายห่าหมด เอา เอาละฮะไปดีกว่า หมดยังเนี่ยยังไม่หมดอีกเหรอ หมดยัง หมดยังหมดแล้วนะ โอเคฮะหมู่บ้านนี้เราได้มาทำร้ายเรียบร้อยแล้วฮะ ไปดีกว่าฮะ ไป วู้ฮู้ โอเคฮะวันนี้ Deadpool เห็นหญิงสวยฮะ Deadpool ต้องเข้าไปจีบสักหน่อยฮะว่าเราต้องมีวิธีการจีบหญิงแบบใหม่ๆนะฮะ น้องสาวจ๊ะ มึงพูดอะไรของมึงเนี่ยเอานี่ไปแดกแล้วกันมึงด้วยกูรู้เดี๋ยวมึงก็หนีกูเอานี่ไปแดกแม่งเลยสัตว์จีบสาวไม่สำเร็จฆ่าแม่งทิ้งเลยนี่สไตล์ Deadpool นี่ เอาละฮะเครื่องเล่นชนิดนี้อะไรอะ You have not enough โอ้โหไม่มีเงินเล่น Deadpool มันโจขนาดนั้นเลยว่าไม่มีเงิน15 บาทนะแค่15 บาทเดี๋ยวเราไปขอคนแถวนี้ดีกว่าฮะว่าใครมีเงิน15 บาทบ้างขอผู้หญิงคนนี้ดีกว่า เธอเราเอ้าเฮ้ยมึงถ่ายรูปคนดังเหรอเนี่ยจ่ายเงินมาด้วยจ่ายเงินมาด้วยแน่ถ่ายแล้วเดินหนีอ่ะอย่างนี้มีเหลืองนี่อย่างนี้มีเหลือง เอ๊ะอย่าง ถ่ายรูปไม่จ่ายเงินเหรอ อะไรทำไม มีไหมอุ๊ย <laughs> สไลด์เฮ้ยเอามา15 บาทด้วย เร็วตำรวจจะมาแล้วเอามา15 บาท ยังแค่15 บาทเนี่ยขอย่านะเหรอไม่มีเงินตกเลย งั้นพี่ขอน้องอ่ะน้องค่าถ่ายรูปมา15 บาท15 บาทไม่มีเฮ้ยทำไมมันยากจนกันจังวะคนในเมืองนี้อยู่ไหนหมดว่าคนขับเรือนั่นไงเห็นแล้วไปทักทายเยี่ยเขาหน่อยฮะ เฮ้ยว่าไงเพื่อนโอ้สบายนี่ฝั่งนี้ เอ้ยทักทายหน่อยเรือแตะ อ้าวให้ควยเอาให้ควยไม่เป็นไรแลกกัน มาให้ควย Deadpool นะฮะ เอานี่ไปเลย เอาไปแดกไป2 ดอก มาหาให้ครัว Deadpool โอ้โครมคามเลยฮะไปไหนเนี่ยสองคนเนี้ย เฮ้ยนายสองคนไปไหนเนี่ยคู่เกย์ไปเราเนี่ย อะไรอะฮะ ชนแม่งเลย หาเรื่องอะ ทำไมอะ นายมีปัญหาสองนายมีปัญหา <laughs> แค่แตะถึงกับล้มเลยทีเดียวเชียว ทำไมหนีไปไหนโอ้ยยี่นั่นโดดลงเลย มันหนีเราต้องเอามันให้ตายฮะ Deadpool ฆ่าแล้วต้องฆ่าให้ตาย เฮ้ยมึงคิดจะวัดเหรอจะวัดกับ Deadpool ได้ ไปอยากวัดได้จัดไปเฮ้ยมึงเลี้ยวขวาเนี่ย คลื่นมันแรงฮะคลื่นมันแรง ไม่รอดหรอกมึงหนีกูไม่รอดหรอก จะระเบิดยัดตูดมึง นี่ไง นี่โอ๊ตนี่ไงระเบิดยัดตูดมึงกูบอกแล้วจะระเบิดยัดตูดมึง สนุกสุดสะใจครับผมเกมนี้
Stay out my way, motherfucker. Gonna stop, then we gonna roll, then we let it rock, don't let it go. We gonna rock, then we gonna roll, then we let it pop, don't let it go. X gon' give it to you, he gon' give it to you. X gon' give it to you, he gon' give it to you. He never gave nothing to me. Every time I turn around, can't get their hands out with something from me. I ain't got it, you can't get it. Let's leave it at that. I ain't with it, hit it with full strength. I'm a jail nigga, so I face the world like it's Earl in the bullpen. You against me, me against you. Whatever, whatever, nigga, you gon' do. I'm a wolf in sheep's clothing. Only nigga that you know. Chill, go back and get the streets open.